สวัสดีค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตฝนในช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะ จากโมเดล ECMWF และ GFS นะคะ วันนี้นะคะในวันที่ 18 ก็ยังมีฝนตกดีอยู่นะคะ ก็เพราะว่ามวลความเย็นนะคะ ได้มาปะทะกับยอมโลค่ะ แถวชายฝั่งเวียดนามนะ ร่องมรสุมหรือร่องฝนเนี่ยจึงเกิดการยกตัวขึ้นนะคะทำให้ฝนขึ้นมาตกได้ถึงภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ภาคอื่นๆนะคะ ฝนก็ยังตกตามปกติค่ะ และในวันที่ 19 ถึง 20 ตุลานะคะ ฝนเริ่มค่อยๆลดลงค่ะ เนื่องจากถูกความกดอากาศสูงนะคะ หรือความเย็นเนี่ยกดเอาไว้ทำให้เมฆไม่สามารถยกตัวได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยังมีฝนตกบ้างในประเทศไทยค่ะ ทางตอนบนนะคะ ส่วนในวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ มวลอากาศเย็น เส้นระดับ 1014 ถึง 1015 H นะคะ ได้ลงมาพัดผ่านกลางประเทศเป็นครั้งแรกค่ะ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไม่พัดปกคลุมประเทศไทยแล้วนะคะ ถือได้ว่าเราเนี่ยได้เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว แต่ยังไม่เป็นทางการนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะเริ่มมีฝนหนักค่ะ และลมในทะเลอ่าวไทยนะคะ ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือลมเย็นลมหนาวเนี่ยนะคะ พัดปกคลุมวันที่ 22 ถึง 24 ตุลาคมเช่นกันนะคะ วันที่ 25 นะคะ มวลอากาศเย็นลงมาอีกระลอกหนึ่งค่ะทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะคะ เริ่มมีอากาศหนาวเย็นค่ะ และทำให้พายุโซเดลนะคะ ที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามในวันที่ 26 นี้นะคะ สลายตัวอย่างรวดเร็วค่ะ ก่อนจะเข้ามาที่ไทยนะ แต่ก็ยังทำให้มีฝนตกได้นะคะ แต่แค่เป็นละอองฝอยๆ บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ โมเดลอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขึ้นอยู่กับความกดอากาศสูงที่จะลงมานะคะ สรุปโดยรวมนะคะ ฝนก็เริ่มจะค่อยๆลดลงนะคะ ในอีกวันหรือ 2 วันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ ร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ยังคงมีกำลังแรงค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนนะคะ ที่อาศัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะ มีกำลังแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะขอให้ชาวเรือนะคะในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะและทางที่ดีนะคะเรือเล็กควรงดการเดินเรือในระยะนี้ค่ะตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามก็กดติดตามตามนี้ได้เลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ้ยนะคะตอนนี้เรามาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียสอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะมีฝนตั้งแต่เช้ามืดจนถึงช่วงเที่ยงๆค่ะฝนโปรยนะปริมาณฝนตอนเช้าถึงเที่ยงนะคะ 1.5 มิลลิเมตรและมีฝนอีกทีตอนดึกค่ะตอน 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนปริมาณฝน 0.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะแต่ในช่วงเช้านะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีลมแรงค่ะบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์และตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะอำเภอเมืองนะคะจังหวัดน่านช่วงเช้าฟ้าครึ้มนะมีฝนช่วง 11 โมงยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย 1.0 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น 3.8 มิลลิเมตรค่ะและช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ 3.7 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะแต่ลดลงมากเลยนะคะอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกฝนตกตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนค่ะหนักสลับเบานะลักษณะก็ตกตกหยุดหยุดค่ะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง 6.1 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะก็ 1.7 มิลลิเมตรช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนิดหน่อยนะคะ 1.3 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ฝนลดลงนะคะอำเภอขานุวรลักษบุรีนะคะโอ้ชื่อยากเหลือเกินจังหวัดกำแพงเพชรค่ะฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงนะคะปริมาณฝน 4.5 มิลลิเมตรและตกอีกทีตอน 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะปริมาณฝนก็ 2.5 มิลลิเมตรนะพรุ่งนี้ยังมีฝนนะคะแต่ไม่มากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะมีเมฆมากโดยมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงค่ะบริเวณจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 25-29 องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะบ้านเพื่อนนี่เองค่ะฝนตกช่วง 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะปริมาณฝน 14.2 มิลลิเมตร ตกอีกทีก็ตอน 6 โมงเย็นนะคะและตอน 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะปริมาณฝนช่วงนี้ก็ น้อยนิดนะคะ 1.1 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะถ้ามีก็จะเป็นลักษณะ ละอองฝอยๆค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝนโปรยตอนเช้านะคะประมาณ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงค่ะปริมาณฝนก็แค่ 0.3 มิลลิเมตรเปอร์เซ็นต์ตกน้อยมากนะคะแล้วก็ตกอีกทีตอนบ่าย 2 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะปริมาณฝน 2.3 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาฝนตกช่วงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยงก็ 4.1 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนิดหน่อยค่ะ 1.5 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมามีฝนช่วงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะหนักสลับเบานะคะแต่ตอนเย็นเนี่ยฝนเป็นละอองละอองนะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง 3.9 มิลลิเมตรและช่วงเที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนเช่นเดียวกันค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีฝนตอน 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงค่ะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง 6.5 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงบ่าย 3 โมง 3.8 มิลลิเมตรพรุ่งนี้นะฝนก็โปรยละอองละอองช่วงบ่ายๆนะคะ ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีและนครปฐมค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-30 องศาเซลเซียส อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะมีฝนตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงค่ะปริมาณฝน 2.0 มิลลิเมตรฝนปอยนะ พรุ่งนี้ตอนกลางวันไม่มีฝนค่ะมีฝนประมาณตี 1 ตี 2ในช่วงตอนเช้าเท่านั้นนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ฝนตกทั้งวันค่ะมีฝนตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนนะคะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย 5.0 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น 7.2 มิลลิเมตรค่ะแล้วก็ช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 4.2 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ฝนลดลงนะคะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงค่ะบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะมีฝนช่วง 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนถึงเที่ยงนะคะ 1.4 มิลลิเมตรและช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น 7.2 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะแต่ลดลงมากค่ะอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะ วันนี้ฝนตกเป็นละอองฝอยๆนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงค่ะ ปริมาณฝนรวมถึงเที่ยงนะคะ 0.2 มิลลิเมตรเหมือนจะไม่ตกเลยเนาะพรุ่งนี้ฝนไม่ตกนะคะถ้าตกก็เหมือนกับวันนี้ค่ะแค่เป็นละอองละอองเท่านั้นนะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีฝนช่วงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะฝนโปรยนะปริมาณฝนก็ไม่ได้มากนะคะ 2.1 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะแต่ไม่มากนะ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะมีฝนตั้งแต่เช้าจนถึง 4 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนถึง 4 โมงเย็น 3.8 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะแต่ปรอยๆค่ะในช่วงบ่ายนะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะฝนปรอยๆค่ะตอน 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะปริมาณฝนถึง 5 โมงเย็นเนี่ยวัดได้ 1.8 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ฝนเพิ่มขึ้นค่ะวันนี้นุ้ยขอลาไปก่อนนะคะพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย